สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากบริษัท Think People Consulting จำกัด บริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เมย์ค่ะ
พี่โจ๊กค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ ว่าด้วยเรื่องค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาว่ากันถึงเรื่องการวางแผนอัตรากำลังค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงเรื่องแผนกลยุทธ์ด้าน HR นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรกในเรื่องของการกำหนดแผนของ HR เลยนะคะ โดยรายละเอียดข้างในแผนงานของแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับนโยบายและเป้าหมายของแต่ละบริษัทค่ะ กลับมาในส่วนของแผนอัตรากำลังนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะที่เราจะคุยกันแผนอัตรากำลังหรือที่เราเรียกกันว่า manpower planning นะคะ หรือว่า workforce planning ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะในส่วนของแผนอัตรากำลังนะคะ หมายถึงว่ากระบวนการนะคะกำหนดทั้งจำนวน แล้วก็คุณภาพของพนักงาน หรือที่เรียกว่าอัตรากำลังค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อให้มีจำนวนที่เพียงพอ และทันต่อความจำเป็นในการดำเนินธุรกิจค่ะ โดยในการวางแผนอัตรากำลังนี้นะคะ เราก็จำเป็นจะต้องอาศัยการวิเคราะห์ และการคาดการณ์ไปในอนาคตค่ะ ซึ่งอัตรากำลังหรือกลุ่มพนักงานที่เราต้องการนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มพนักงานที่ฝรั่งเขาเรียกว่า right people with the right skill in the right place at the right time ค่ะ
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือการวางแผนอัตรากำลังนะคะ จะเป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องของจำนวนพนักงานภายในบริษัทนะคะ ให้มีจำนวนที่เพียงพอแล้วก็มีความรู้ความสามารถตรงตามที่องค์กรต้องการค่ะ โดยในการวางแผนอัตรากำลังนะคะ ก็จะมีเครื่องมือแล้วก็วิธีการนะคะ ที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถคำนวณได้ว่าในแต่ละปีเนี่ยบริษัทน่ะจำเป็นจะต้องมีพนักงานกี่คนสำหรับแต่ละงานค่ะ โดยวัตถุประสงค์ในการทำแผนอัตรากำลังนะคะ หลักๆก็เพื่อนะคะ1เนี่ยให้บริษัทเนี่ยมีอัตรากำลังที่เพียงพอและเหมาะสมนะคะ ในเวลาที่กำหนดนะคะ เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจและเป้าหมายของบริษัทได้ค่ะ2นะคะให้บริษัทนะคะมีกรอบอัตรากำลังที่เหมาะสมต่อการดำเนินงานในปัจจุบัน รวมทั้งไม่เป็นภาระกับองค์กรในระยะยาวค่ะ และ3นะคะไม่เกิดภาวะขาดแคลนอัตรากำลังนะคะ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังคนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะคะ แล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนมากเลยค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่ากระบวนการหลักๆแล้วเนี่ยในการวางแผนอัตรากำลังประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการวางแผนอัตรากำลังค่ะของแต่ละที่ก็อาจจะมีความเหมือนแล้วก็แตกต่างกันไปบ้าง แต่ทั้งนี้นะคะ ทางทีมเราก็ได้สรุปเป็นกระบวนการเพื่อที่จะนำมาให้ทุกท่านสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นและนำไปใช้ได้ค่ะ ลองดูจากภาพนะคะ จากภาพเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าอันดับแรกในการวางแผนอัตรากำลัง เราจะเริ่มต้นจากทิศทางหรือเป้าหมายของบริษัทเราก่อนค่ะ เช่น ทิศทางของบริษัทเราจะเติบโตไปอย่างไรนะคะ จะมีการขยับขยายธุรกิจ หรือว่าปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพิจารณาในส่วนของที่เรียกว่า สถานการณ์อัตรากำลังของเราแล้วค่ะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงที่ 2 และช่วงที่ 3 ที่เป็น Supply Analysis และช่วงที่ 3 ที่เป็น Demand Analysis ค่ะ ในส่วนของช่วงที่ 2 ที่เป็น Supply Analysis นะคะนี้นะคะจะหมายถึงการวิเคราะห์อัตรากำลังของบริษัทณปัจจุบันก่อนค่ะ ทั้งในเชิงของปริมาณและเชิงคุณภาพค่ะ โดยในเชิงปริมาณนะคะ เช่นจำนวนพนักงานมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ละฝ่ายเป็นอย่างไร ประเภทของพนักงาน เป็นพนักงานประจำ พนักงานสัญญาจ้าง หรือแม้แต่พนักงานจ้างเหมา หรือที่เราเรียกว่าพนักงาน outsource ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาพิจารณาในการวิเคราะห์ด้วยค่ะน้องเมย์ และในส่วนของเชิงคุณภาพนะคะ ก็จะทำการวิเคราะห์กันในแง่ของความรู้ ทักษะและความสามารถของพนักงานในปัจจุบันของเราค่ะ อย่างเช่นว่าพนักงานของเรานะคะ ยังต้องพัฒนาทักษะด้านไหนบ้าง ต้องเติมความรู้เรื่องอะไรบ้าง ซึ่งผลการรวบรวมและการวิเคราะห์ข้อมูลในช่วงนี้เองนะคะ จะทำให้เรามองเห็นแล้วค่ะว่าทั้งปริมาณและคุณภาพของอัตรากำลังในปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่จบในเรื่องของ Supply Analysis ไปแล้วนะคะ ทีนี้ละค่ะก็ถึงช่วงที่เรียกว่า Demand Analysis ค่ะ หรือการวิเคราะห์อุปสงค์แรงงานละค่ะ ซึ่งในส่วนที่3เนี่ยก็ต้องอาศัยการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างมากเลยค่ะ กระบวนการหลักที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือเป็นการวิเคราะห์ความต้องการอัตรากำลังค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงจากส่วนแรกนะคะ ที่เราได้ศึกษาเป้าหมาย และก็ทิศทางของบริษัทในแต่ละปีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ สมมติว่าเราเนี่ยอยู่ฝ่ายขาย และบริษัทเราเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่า ปีนี้เนี่ยจะเพิ่มยอดขาย 20% จากปีที่ผ่านมา เราที่อยู่ฝ่ายขายเนี่ยได้รับเป้าหมายแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมาวางแผนแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเพิ่มยอดขายอย่างไร จะต้องมีการพัฒนาสินค้าใหม่ขึ้นมาไหม หรือว่าถ้าจะขายสินค้าเดิมเนี่ยต้องขายอย่างไร ซึ่งนอกจากเราเนี่ยจะคิดในเรื่องของกลยุทธ์การขายหรือว่าสินค้าแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่าถ้าเพิ่มยอดขายอีก 20% เนี่ยแต่เซลล์ของเราที่มีอยู่ 6 คนเนี่ยค่ะ พอไหม จะแบ่งเป้าหมายให้แต่ละคนเพิ่มดีหรือไม่ ตรงนี้ละค่ะที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องวางแผนอัตรากำลังแล้วค่ะ ที่ต้องมาวิเคราะห์ว่าเซลล์แต่ละคนเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ยอดขายที่รับผิดชอบของแต่ละคนเท่าไหร่ แล้วถ้าจะเพิ่มคนเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ประมาณการ budget ไว้เท่าไหร่ดี เพราะถ้าจ้างคนมาเพิ่มเนี่ยแสดงว่าบริษัทเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้เพิ่ม ดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดให้ครบถ้วนค่ะ ว่าถ้าจ้างคนมาเพิ่มเนี่ยเขาจะรับผิดชอบอะไร สร้างผลงานได้เท่าไหร่ เรียกได้ว่าวิเคราะห์กันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีการแล้วก็เครื่องมือค่ะ ที่มาช่วยให้ Line Manager แล้วก็ HR วิเคราะห์อัตรากำลังคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FTE Trend Analysis นะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้ Judgment ค่ะ โดยแต่ละวิธีการที่คำนวณเนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่แตกต่างกันไปนะคะ ไว้โอกาสถัดไปเนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดของเครื่องมือต่างๆค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาในเรื่องของธรรมชาติในการหมุนเวียนงานของพนักงานค่ะ หรือว่า employee turnover ประกอบกับประเด็นของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ซึ่งผลลัพธ์จากช่วงที่ 3 นี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้แล้วล่ะค่ะว่าฝ่ายงานของเราต้องการคนเพิ่มอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ความรู้และทักษะที่ต้องการเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยหลังจากที่เรารู้กระบวนการทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่เริ่มของเป้าหมายของบริษัทเราเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์อัตรากำลังของเราเป็นอย่างไร รวมถึงอนาคตเราต้องการคนมากน้อยแค่ไหน ตรงจุดนี้เองค่ะ เราก็จะเริ่มมองเห็นแกลบแล้วนะคะ ลองดูภาพนี้ค่ะ จากภาพนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นแล้วนะคะว่า ณ ปัจจุบันนี้เรามีแกลบอะไรบ้าง อยู่ในช่วงที่เรียกว่า gap analysis ค่ะซึ่งในช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เราต้องมาระดมสมอง วางแผนกันแล้วล่ะค่ะว่าแกลบที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง เช่น หากเราต้องการอัตรากำลังเพิ่ม ต้องสรรหาจากที่ไหน ใช้เวลาหรือใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ทันกับความต้องการ รวมถึงลักษณะของอัตรากำลังที่เราต้องการด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ทั้งในแง่ของความรู้ทักษะนะคะ โดยในการดำเนินงานในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าที่หลักของ HR และทีมงานเลยค่ะ ตั้งแต่การวางแผนตั้งแต่กระบวนการสรรหาพัฒนาพนักงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กระบวนการทั้งหมดตรงนี้ก็เพื่อที่จะปิดแกลบที่เกิดขึ้น และทำให้องค์กรของเราค่ะ มีอัตรากำลังที่เหมาะสมและเพียงพอค่ะ
และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราเอาแผนเนี่ยมาวางกันอย่างยากลำบากแล้วเนี่ย แล้วก็นำไปดำเนินการแล้วอะค่ะ เราก็ต้องอย่าลืมที่จะติดตาม แล้วก็ทบทวนแผนที่เราทำไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าในการทำงานจริงๆเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่แบบท้าทายเราอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้เนี่ยจะได้ช่วยให้การวางแผนอัตรากำลังในปีหน้า หรือว่าปีต่อๆไปเนี้ยค่ะ มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
เรื่องการวางแผนอัตรากำลังนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีการวิเคราะห์กันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ดีทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะทำให้องค์กรของเราสามารถทำอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างผลงานและก้าวทันไปพร้อมกับเป้าหมายและทิศทางขององค์กรค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆ HR เนี่ยจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ หรือหากเพื่อนๆมีประเด็นคำถามนะคะ ก็สามารถส่งกลับมาได้ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อกับเรานะคะ ได้ตามช่องทางที่ระบุไว้ท้ายคลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับ EP 3 นี้นะคะ เราก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ใน EP หน้ากับรายการ ว่าด้วยเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ